พืชผักผลไม้ชนิดต่างๆที่เรากินกันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมาจากการทำเกษตรกรรมแทบทั้งสิ้นเลยนะครับ แต่พวกเรารู้หรือไม่ว่า กว่าจะมาเป็นพืชผักผลไม้ให้เราเลือกซื้อไปรับประทานกันเนี่ย ระหว่างทางเนี่ย ต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง นอกจากจะต้องดูแลพืชผลเหล่านี้เนี่ยเป็นอย่างดีแล้วนะครับ เช่นรดน้ำใส่ปุ๋ย เกษตรกรยังต้องเฝ้าระวังไม่ให้แปลงเกษตรเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับ โดยเฉพาะกับศัตรูพืชที่พร้อมจะทำลายผลผลิตทางการเกษตร และทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถขาดทุนจนสิ้นเนื้อประดาตัวได้นะครับ ตัวอย่างจากในรูปเนี่ยก็คือหนอนกระทู้ครับ ซึ่งเป็นแมลงศัตรูพืชที่รู้จักกันดีในประเทศไทยนะครับหนอนกระทู้เนี่ยทำลายพืชผลทางการเกษตรหลายชนิดเลยนะครับ เช่นข้าวโพด คะน้า มะเขือเทศ ชมพู่ครับ ในวีดิทัศน์ต่อมานะครับ คือตั๊กแตนที่ระบาดในภูมิภาคแอฟริกาเป็นประจำนะครับ และทำลายพืชผลทางการเกษตรนะครับ เช่น ข้าว ข้าวโพด ข้าวฟ่าง ข้าวบาเล่ อ้อย ไม้ผล หรือว่าพืชผักอื่นๆนะครับ อีกตัวอย่างนึงนะครับ ก็คือเพลี้ย ซึ่งระบาดในหลายบริเวณทั่วโลกครับ และทำลายผลผลิตทางการเกษตรหลายชนิดเลยครับ นักเรียนทราบไหมครับว่า ความรู้ทางชีววิทยานะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับทางนิเวศวิทยาเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ความรู้เกี่ยวกับประชากร โซ่อาหาร สายใยอาหาร Biomagnification นะครับ จะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยสามารถต่อกรกับแมลงศัตรูพืชได้อย่างไรนะครับ ในวีดิทัศน์นี้เราจะไปหาคำตอบกันครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมีแมลงศัตรูพืชชนิดหนึ่งเนี่ยระบาดในแปลงเกษตรกรรมนะครับ ก็คือเราจะพบแมลงชนิดนั้นเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะครับ สะท้อนถึงการเพิ่มของขนาดประชากรแมลงศัตรูพืชชนิดนั้นนะครับ ในธรรมชาติเนี่ย ขนาดประชากรของแมลงศัตรูพืชเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานะครับ โดยมีปัจจัยคือการเกิด การตาย การอพยพเข้า การอพยพออกนะครับ นักเรียนคิดว่าปัจจัยทั้งสี่ประเภทนี้เนี่ยจะส่งผลให้ขนาดประชากรของแมลงศัตรูพืชในแปลงเกษตรเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมได้อย่างไรครับ เมื่อปลูกพืชชนิดเดียวกันปริมาณมากในพื้นที่จำกัดนะครับ และพืชนั้นเนี่ย ก็เป็นแหล่งอาหารของแมลงศัตรูพืชนะครับ ทำให้อาหารนะครับซึ่งปกติเนี่ยเป็นปัจจัยจำกัดที่ควบคุมขนาดของประชากรแมลงศัตรูพืชเนี่ยเพิ่มขึ้นครับ ส่งผลให้แมลงศัตรูพืชเนี่ยเพิ่มขนาดประชากรแบบ exponential ครับ นั่นคือขนาดประชากรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและต่อเนื่องแบบทวีคูณเลยครับ และส่งผลให้ ความหนาแน่นของประชากรแมลงศัตรูพืชในพื้นที่นั้นเนี่ยมากขึ้นด้วยครับ จึงเป็นที่มาของภาพที่เราเห็นกันจนชินตานะครับ เวลาเกษตรกรเนี่ยเจอปัญหาแมลงศัตรูพืชระบาดนะครับ ก็คือ การพ่นสารฆ่าแมลงเพื่อกำจัดศัตรูพืชครับ การใช้สารฆ่าแมลงนั้นเนี่ยทำได้ง่ายนะครับ และทำให้ปริมาณของแมลงศัตรูพืชเนี่ยลดลงได้มากในช่วงแรกนะครับ แต่การใช้สารฆ่าแมลงกลุ่มเดียวกันในปริมาณมากและเป็นเวลานานนะครับ อาจจะก่อให้เกิดปัญหาในระยะยาวได้นะครับ โดยจะเพิ่มโอกาสให้แมลงศัตรูพืชที่สามารถต้านทานสารฆ่าแมลงได้เนี่ยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นครับ ซึ่งสุดท้ายนะครับ การใช้สารฆ่าแมลงเนี่ย จะมีประสิทธิภาพลดลงครับ เมื่อเห็นว่าการใช้สารฆ่าแมลงเนี่ยไม่ได้ผลนะครับ บางคนก็อาจจะคิดว่าการเพิ่มปริมาณการใช้สารฆ่าแมลงให้มากขึ้นเนี่ยก็จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ แต่การกระทำดังกล่าวนะครับ อาจจะก่อให้เกิดปัญหาของการสะสมของสารฆ่าแมลง ซึ่งเป็นสารพิษในสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้ครับ และการใช้สารฆ่าแมลงเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีผลกระทบต่อประชากรของสิ่งมีชีวิตในสายใยอาหารนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ผู้ล่าตามธรรมชาติเนี่ยจะมีจำนวนน้อยครับ และโอกาสที่ผู้ล่าเนี่ยจะเกิดการต้านทานต่อสารฆ่าแมลงเนี่ยจึงน้อยกว่าแมลงศัตรูพืชนะครับ ส่งผลให้ผู้ล่าตามธรรมชาติของแมลงศัตรูพืชเนี่ยนะครับลดลง และทำให้แมลงศัตรูพืชเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้นได้อีกนะครับ นอกจากนี้นะครับ การใช้สารฆ่าแมลงเนี่ยยังส่งผลให้แมลงที่เป็นพาหะถ่ายเรนูในพืชเกษตรกรรมที่สำคัญนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผึ้ง ชันโรง แมลงภู่เนี่ยลดลงได้นะครับ และจะส่งผลต่อเนื่อง ให้ผลผลิตทางการเกษตรลดลงอีกนะครับ เนื่องจากว่าขาดพาหะถ่ายเรนูนะครับ ในอดีตนะครับ มีการใช้ ดี ดี ที ซึ่งเป็นสารฆ่าแมลงกลุ่มออร์แกโนคลอรีนเนี่ยในปริมาณมากนะครับ และสารชนิดนี้เนี่ยเป็นสารที่สลายได้ยากในสิ่งแวดล้อมนะครับ สารพิษที่ตกค้างในสิ่งแวดล้อมนะครับอาจเข้าไปสะสมในสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นนะครับและจะถูกถ่ายทอดไปพร้อมกับการถ่ายทอดพลังงานผ่านการกินเป็นทอดๆในโซ่อาหารและสายใยอาหารครับ และความเข้มข้นของสารพิษที่สะสมในสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะสูงขึ้นตามลำดับขั้นการกินอาหารนะครับซึ่งจะเรียกว่า biomagnification ครับ เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้สารฆ่าแมลงกลุ่ม ดี ดี ที ถูกห้ามใช้ ยกเว้นในบางกรณีที่จำเป็นเท่านั้นครับ อีกวิธีการหนึ่งนะครับที่จะนำมาควบคุมปริมาณแมลงของศัตรูพืชได้เนี่ย ก็คือการควบคุมโดยชีววิธีนะครับหรือในภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า biological control นะครับ เป็นการป้องกันหรือกำจัดศัตรูพืชหรือว่าศัตรูสัตว์นะครับโดยใช้สิ่งมีชีวิตมาปราบหรือทำลายนะครับเช่น การใช้เชื้อราหรือว่าแบคทีเรียบางชนิดเนี่ย ควบคุมปริมาณแมลงศัตรูพืชนะครับหรือว่าจะเป็นการใช้ตัวเบียนเช่นแตนเบียนหรือว่าการใช้ตัวห้ำนะครับเช่นด้วงเต่าเนี่ย ควบคุมปริมาณเพลี้ยที่ระบาดในแปลงผักนะครับ ซึ่งในวีดิทัศน์นี้เนี่ยก็จะแสดงการใช้แตนเบียนควบคุมปริมาณเพลี้ยที่เป็นศัตรูพืชนะครับ จากการศึกษาสายใยอาหารในพื้นที่เกษตรกรรมแห่งหนึ่งนะครับ แสดงการกินกันเป็นทอดๆนะครับตั้งแต่ผู้ผลิตซึ่งก็คือพืชนะครับผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งซึ่งก็คือสัตว์กินพืชนะครับ ไปจนถึงผู้บริโภคลำดับสุดท้ายนะครับ พบว่าเพลี้ยชนิดที่มักระบาดในพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ย เป็นอาหารของด้วงเต่าชนิดหนึ่งนะครับ จึงมีการนำด้วงเต่าชนิดนี้เนี่ยมาปล่อยในแปลงเกษตรกรรมที่มีการระบาดของเพลี้ย และพบว่า ปริมาณของเพลี้ยเนี่ยลดลงจนอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ครับ ด้วงเต่าที่เป็นผู้ล่าเนี่ยนะครับ จัดว่าเป็นตัวต้านทานในสิ่งแวดล้อมแบบหนึ่งนะครับที่จำกัดการเติบโตของประชากรเพลี้ยครับ จึงทำให้ขนาดประชากรสูงสุดของเพลี้ยที่แปลงเกษตรกรรมแห่งนี้เนี่ยรองรับได้เนี่ย หรือที่เราเรียกว่าค่า carrying capacity เนี่ยนะครับลดลงครับ และถ้าการใช้ด้วงเต่าชนิดนี้เนี่ยควบคุมประชากรเพลี้ยได้มีประสิทธิภาพมากนะครับ ก็จะทำให้ขนาดประชากรเพลี้ยเนี่ยลดลง จนไม่ส่งผลกระทบต่อความเสียหายของพืชผลทางการเกษตรได้ครับ การใช้วิธีการควบคุมโดยชีววิธีร่วมกับวิธีการอื่นๆนะครับเช่น การปลูกพืชหมุนเวียน การเลือกปลูกพืชที่สามารถต้านทานศัตรูพืชนะครับ หรือว่าการใช้สารฆ่าแมลงปริมาณน้อยและไม่บ่อยนะครับรวมถึงการควบคุมปัจจัยทางกายภาพไม่ให้เหมาะสมกับการเพิ่มของประชากรแมลงศัตรูพืชเนี่ย จะลดการใช้สารฆ่าแมลงลงนะครับ ทำให้เกษตรกรเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายจากการใช้สารฆ่าแมลงนะครับ รวมถึงลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับสุขภาพของเกษตรกรและผู้บริโภคด้วยนะครับ รวมถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการใช้สารเคมีครับ ทำให้ลดการเกิด ไบโอแมกนิฟิเคชัน ได้ด้วยครับ นักเรียนจะเห็นนะครับว่าความรู้ทางชีววิทยาโดยเฉพาะในทางนิเวศวิทยาเนี่ย จะทำให้เข้าใจความสัมพันธ์และปรากฏการณ์ต่างๆของสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติได้ดีขึ้นนะครับ และมนุษย์เนี่ยสามารถนำความรู้ดังกล่าวมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์และลดผลกระทบที่อาจจะเกิดต่อสิ่งแวดล้อมได้ครับ ก่อนจากกันนะครับ เรามาดูคำศัพท์ที่สำคัญของบทเรียนนี้กันนะครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นคำศัพท์ขึ้นอยู่ในสไลด์นี้แล้วนะครับ นักเรียนสามารถทบทวนคำศัพท์เหล่านี้จากหนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมชีววิทยาเล่มหก ม หก หรือศึกษาเพิ่มเติมจากวีดิทัศน์สอนชีววิทยาม หก เล่มหก จากโปรเจกต์สิบสี่ได้ด้วยตนเองเลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ